ชาวราศีมีนทุกท่านช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีแล้ว ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ดวงชะตาของชาวราศีมีนจะพบกับสิ่งดีๆสิ่งที่ท่านเคยรอคอยนั้นก็จะสิ้นสุดลงไปได้ ในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านถือว่ามาแรงท่านจะทำอะไรหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ ในเรื่องของดวงชะตาราศีของท่านนั้นในช่วงนี้ ก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านไม่มีอะไรที่จะมาเหนี่ยวรั้งได้ในช่วงนี้เรามาพูดถึงในด้านของอารมณ์ของท่านที่อยู่ในราศีมีนในช่วงนี้ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่าบางทีบางครั้งก็มีอาการท้อแท้หรือว่ามีการเบื่อหน่ายในเรื่องของการงานก็มีบางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะนึกอยากจะเปลี่ยนงาน งานเก่าๆที่ท่านทำนั้นก็รู้สึกว่าไม่พึงพอใจหรือว่าชักจะมีการท้อแท้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใด อยากจะไปหางานใหม่หรือว่าอยากจะออกเดินทางไปติดต่อกับสิ่งต่างๆในช่วงนี้จะเป็นผลดีอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านมีความมานะหรือว่ามีความพยายามในช่วงนี้จะถือว่าท่านก็จะมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันท่านจะได้งานที่ท่านต้องการและบางทีบางท่านนั้นอยากจะได้งานที่ดีกว่านี้ก็จะได้ในช่วงนี้ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันในเรื่องการเงินการทองในช่วงนี้ท่านอาจจะได้เงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาก็ได้ก็นับว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีมีนในช่วงนี้ชาวราศีมีนทุกท่านท่านเคยคิดอยากจะได้อะไร ในช่วงก่อนนั้นท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกในช่วงนี้รวมถึงในเรื่องของครอบครัวคนในครอบครัวก็มีความรักใคร่สมัครสมานสามัคคีกันดีไม่มีการอิจฉาตาร้อนหรือไม่มีการแข่งแย่งชิงดีกันดวงชะตาราศีของชาวราศีมีนภายในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นมีแต่ดีๆเกิดขึ้นทั้งนั้นในด้านอุปนิสัยใจคอ ของชาวราศีมีนในช่วงนี้ก็ท่านก็เป็นคนที่เรียกว่าใจแข็งพูดจริงทำจริงทำอะไรก็ทำจริงท่านเป็นคนที่เรียกว่าคบง่ายไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครท่านมีนิสัยชอบช่วยสังคมอีกต่างหากก็ถือว่าชาวราศีมีนนั้นในช่วงนี้ท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีคนอยากคบมีคนอยากจะเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ถ้าหากว่าใครเดือดร้อนหรือว่าใคร เกิดความวุ่นวายอะไรในเรื่องของการเงินการทองชาวราศีมีนท่านก็ช่วยเหลือท่านชาวราศีมีนถือว่าท่านไม่เคยรังเกียจใครท่านจะช่วยและจะทำอะไรก็จะทำด้วยใจจริงของท่านชาวราศีมีนในด้านของการเงินการทองในช่วงนี้สิ่งที่ท่านเคยรอคอยนับว่าสิ้นสุดลงไปท่านไม่ต้องรอคอยอีกแล้วในเรื่องของการเงินการทอง บางสิ่งบางอย่างนั้นจะมีเงินเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั่นก็จะมีความสำเร็จถ้าหากว่าท่านใดทำเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายช่วงนี้ก็เรียกว่ามาถูกทางไม่ว่าท่านจะขายอะไรหน้าร้านหรือทางจะขายท่านจะขายทางออนไลน์ก็รู้สึกว่าจะดวงดีจะมีออเดอร์เข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆดูแล้วในเรื่องของการงานของท่านในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีคนคอยประคับประคองมีคนช่วยเหลือท่านอีกต่างหากท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีความเฉลียวฉลาดพอตัวท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีไหวมีพริบอย่างสูงก็ถือว่าในเรื่องของการงานท่านที่ทำนั้น จะมีผลสำเร็จเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วท่านทำอะไรก็ไม่เคยบ่นลำบาก ไม่ว่างานจะยากแค่ไหนท่านก็ผ่านมันไปได้ด้วยดีท่านทำงานอะไรก็จะมีความมั่นคงท่านเป็นคนที่เรียกว่ารักลูกน้องถ้าหากว่าลูกน้องเหนื่อยหรือว่าลูกน้องทำงานหนักท่านก็ช่วยได้ในช่วงนี้ท่านไม่เคยรังเกียจรังคนใครในช่วงนี้ สมมุติว่าท่านเป็นลูกน้องเขาเขาก็มีคนคอยรักเราอยู่เสมอรวมถึงเจ้านายของเราก็รักเราในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานเราไม่เดือดร้อนเราทำดีบางครั้งบางคราวเราก็ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปอีกในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานการเงินนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงนี้ในด้านของความรักคนที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้อาจจะมีข่าวดีเข้ามาหาท่านบางท่านนั้น อาจจะได้มีการสละโสดหรือว่าอาจจะมีคนเข้ามาพูดจาหรือว่าหว่านล้อมความ จะให้ท่านเห็นอกเห็นใจในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ที่จุดยืนที่ดีการที่ท่านจะรอคอยไปอีกนั้นก็ไม่ต้องแล้วในช่วงนี้จะมีคนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงนี้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วให้ท่านระวังอาจจะมีบางคู่ที่มีคิดการเปลี่ยนใจกันได้ อาจจะมีมือที่สามเข้ามาทำให้ครอบครัวของท่านนั้นต้องวุ่นวายท่านระวังไว้ให้ดีชาวราศีมีนในช่วงนี้บางคู่ถึงกับมีการแตกแยกหรือว่ามีการเลิกลากันก็ได้ในช่วงนี้ท่านระวังเอาไว้ บางคู่ถึงกับ เลิกลากันบางคนก็ไม่อยู่ด้วยกันก็มีในช่วงนี้ถือว่าท่านเป็นคนที่เรียกว่าต้องใจหนักๆใครพูดใครจาอะไรก็อย่าหูเบาเพราะฉะนั้นการที่เราจะอยู่ครองเรือนกันนั้นเราต้องใช้อารมณ์ที่ดีและใจเย็นๆต่อไปเราก็จะได้มีบุตรเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองช่วงของเดือนต่อไปนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านในเรื่องความรักความใคร่นั้นก็ถือว่าจะมีความสุขดีขึ้นเรื่อยๆถ้าหากว่าท่านใจไม่ร้อนท่านเป็นคนที่เรียกว่าใจเย็นก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นก็อยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินก็ถือว่าชาวราศีมีนในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ท่านจะทำอะไรท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ท่านตัดสินใจได้เลยงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นจะมีความสำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบงานที่ท่านทำนั้นจะมีชื่อเสียงอีกต่างหากไม่ว่าท่านจะประกอบกิจการอะไรก็แล้วแต่หรือท่านจะเป็นลูกจ้างหรือว่าท่านจะเป็นเจ้านายในช่วงนี้เรื่องการงานของท่านนั้นไม่มีการสะดุดถ้าหากว่าท่านเกี่ยวกับชอบในเรื่องของการไปรับจ้างหรือว่าไปทำงานก่อสร้างอันนี้ก็ถือว่างานของท่านจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีฝีไม้ลายมือทำอะไรก็มีคนติดอกติดใจมีชื่อเสียงตามมาอีกต่างหากใครเห็นใครก็อยากจะจ้างให้ท่านไปทำงาน <coughs> แต่บางคนที่ทำงานเกี่ยวกับรับราชการอันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านก็ดีอีกเช่นเดียวกันท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีความรู้ที่ดีมีภูมิและก็มีฐานะที่สมควรที่จะได้เป็นผู้นำของชุมชนอีกต่างหากท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีวาจาพูดจาเพราะเอาอกเอาใจคนดีท่านจึงมีคนรักท่านอยู่มากมายชาวราศีมีนในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีความรักก็มีมาโดยที่เรียกว่าท่าน จะต้องพบเจอกันในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ถ้าหากว่าท่านใดยังไม่มีคู่ท่านก็จะเจอกันในช่วงของเดือนพฤศจิกาหรือว่าเดือนธันวาคมนี้ก็ถือว่า <coughs> ดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดี การทำมาหากินนั้นก็ถือว่าคล่องตัวท่านจะทำอะไรก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้นการงานการเงินในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนั้นบอกได้เลย ว่าชาวราศีมีนนั้นจะประสบกับสิ่งดีๆเพราะว่าดวงชะตาของท่านแข็งทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นบางท่านนั้นชอบทำงานเกี่ยวกับเกษตรกรอันนี้ก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันท่านจะได้ผลผลิตที่ดีท่านจะทำนาหรือว่าทำสวนทำไร่เลี้ยงปลาหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่จะเป็นผลดีกับตัวของท่านถือว่าดวงของท่านนั้นในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้จะไม่มีใครมาเทียบทามได้เพราะฉะนั้นการเงินก็ดีการงานก็ดีในช่วงนี้ในเรื่องคนรักคนใคร่ก็ดีมีคนเอาอกเอาใจทำอะไรก็มีคนคอยให้การสนับสนุนท่านอยู่เสมอในช่วงนี้ถือว่าดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้วในช่วงของเดือนที่แล้วพูดถึงในเรื่องของการงานการเงินในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่าท่านไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นบางสิ่งบางอย่างในช่วงก่อนนั้นท่านอาจจะลำบากจนตัวท่านนั้นแทบจะมีการท้อถอยในเรื่องการทำงานบางทีก็ไม่อยากจะทำทำไปก็ไม่ได้อะไรหรือทำไปแล้วก็มีคนอิจฉาตาร้อนในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของท่านนั้นจะไม่ประสบกับความสำเร็จอะไรทั้งนั้นการเงินอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงก่อนนั้นต้องไปขอหยิบขอยืมคนอื่นมามิฉะนั้นเราก็ไม่มีกินไม่มีใช้จึงทำให้ตัวท่านนั้นมีความหม่นหมองและมีความวุ่นวายบางทีก็นึกเบื่อหน่ายกับชีวิตแต่ต่อจากนี้ไป ดวงชะตาของชาวราศีมีนจะมีความสำเร็จอย่างสูงไม่ว่าท่านจะทำอะไร ก็จะเป็นผลดีจะมีกำไรเกิดขึ้นจะมีคนให้เกียรติและจะมีคนอยากจะมาร่วมงานกับท่านในช่วงนี้บางท่านนั้นอาจจะมีคนเข้ามาเชิญชวนให้ท่านไปร่วมลงทุนด้วยกันแต่ก็ขอให้ท่านคิดดูให้ดีเสียก่อนการที่เราจะไปลงทุนร่วมกับเขานั้นบางสิ่งบางอย่าง หรือว่างานบางสิ่งบางอย่างเรารู้เท่าไม่ถึงทันหรือว่าเรารู้เท่าไม่เรารู้ไม่เท่าเขาจึงทำให้ตัวเรานั้นต้องผิดหวังหรือว่าเสียเงินเสียทองได้เราอาจจะรู้ไม่ทันเขาเพราะฉะนั้นในเรื่องการไปเข้าหุ้นเข้าส่วนกับคนอื่นนั่นก็ให้ท่านคิดดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป แต่ถ้าหากว่าท่านจะลงทุนส่วนตัวของท่าน ถือว่าดีในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านให้รีบทำได้เลย ท่านจะมีโชคมีลาภจะได้จับเงินก้อนเงินหมื่นเงินแสน ถ้าหากว่าท่านเปิดกิจการใหญ่ๆหรือว่าเป็นร้านเล็กๆก็แล้วแต่จะมีกำไรเข้ามาหาท่านทุกวัน ท่านจะพบกับความสุขและจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาท่านในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ ถือว่าดวงชะตาราศีของชาวราศีมีนนั้นประสบกับความสำเร็จทั้งนั้น ถ้าหากว่าท่านฟังคลิปของเราแล้ว ถ้าหากว่าท่านฟังเข้ามาฟังกันใหม่ๆก็กดติดตามไว้ ถ้าหากว่าเรามีคลิปใหม่อีกเราจะได้มาพบกัน ก็เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรในช่วงนี้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนา จะนึกถึงเงินก็ให้ไหลมาเทมานึกถึงทองก็ให้ไหลมาเทมาเหมือนน้ำคงคาในบ่อทรายไหลเข้ามาหาท่านอย่างไม่หยุดไม่ยั้งเงินทองทุกบาททุกสตางค์ก็มีหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี